อมปรเมสนานมัสกลังองค์กเรสุรังพรหมเดชยามภูปสามวาวินุมทรโมโทติรุปัมธรมายิจานังยเวรามขบรัมสถานันตราวินตัมนเตนมัสเสตาการังกโสวาจาเอตามาตาริยันตมันตรมังกันธรมังจาสาวราวริตัมสัมโพภาอารโรทิวาดิยามาธรรมยาแม้แต่พระอินทร์จงเปิดดวงเปิดชะตาให้แก่ลูกกูแม้ทุกโศกโรคภัยเวรกรรมเราได้ขอให้เบาบางทุรนทุรายดวงยันตังตังตังวิกังกะไรลูกกูสวัสดีไม่ใช่มีเงินไม่ทองเหลือกินแต่ใจไม่อาบไม่จนไม่จำคนไม่จนว่าใครให้ซื้อง่ายให้ขายของให้มาค้าขึ้นเจริญสุขสวัสดีหากแม้ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดหากแม้ไม่เกินบุญกุศลแล้วสายขอให้สำเร็จในสามวันใหญ่เกินในสามเดือนใหญ่เกินในสามปีเถิดยันตังสันตังวิคังกะเรจุติจุตังพระอรหังเรเรสุกิติมาสุภาจารโรสุสีรวาสุปาคโตยาสาสิมาวาเจโตเกสโรวาอาสามิโตแก่ลูกหลานกูนะโอ้ย